True Corporation คว้า นายณภัทร ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ควงคู่พรีเซนเตอร์ครั้งแรก กระแสสุดปัง ยอดทีเซอร์ เปิดตัวทะลุ สองจุดหก ล้านวิว ทำเอาแฟนคลับ นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ยิ้มไม่หุบเมื่อ True Corporation เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรก หลังจากประกาศสิ้นสุดความเป็นเพื่อน สู่ซีรีส์โฆษณา True ดี แท็ก รวม ห้า อี พี แบบจุใจ เปิดเกมรุกต่อเนื่อง ตอกย้ำแนวคิดชีวิตดีกว่า เมื่อมีกันและกัน หรือ Better Together ผสมผสานพลังรวม หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ Infinity พูดได้เลยว่านี่คือพรหมลิขิตชัดๆ ที่ขีดให้สองคนจากเส้นคู่ขนานที่ไม่มีทางบรรจบกัน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นกลแบบพลิกล็อกให้เกิดการรวมตัวของ True และ ดี แท็ก ก่อนหน้านี้นายณภัทรเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบ้าน ดี แท็ก อยู่ก่อนแล้ว ส่วนใบเฟิร์นก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบ้าน True เช่นกัน งานนี้ True Corporation จึงไม่รอช้ารีบคว้าโอกาสมาเชื่อมสองคนให้รวมกันเป็นครั้งแรก แท็กทีมเขย่าวงการโฆษณากับเมกะโปรเจกต์ที่จะนำเสนอให้เห็นว่าเมื่อคนน่ารักน่ารักสองคนมารวมตัวกัน ก็เหมือนกับแบรนด์สองแบรนด์ที่มารวมกัน จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดี และช่วยกันสร้างความสุขในชีวิตแต่ละวันได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไหนๆจึงอยากให้ชาวไทยติดตามแคมเปญโฆษณาการรวมตัวครั้งแรกกับซีรีส์โฆษณาที่จะมาอินทุกอารมณ์ สะกดทุกหัวใจเมื่อนายมีอะไรจะบอกใบเฟิร์นเป็นการเรียกน้ำย่อยแบบฟินๆบอกเลยว่าภาพยนตร์โฆษณา อี พี หนึ่ง และ สอง ยอดวิว ทะลุ สองจุดห้า ล้านวิวไปแล้ว และในส่วน อี พี ที่ สาม นายและใบเฟิร์นจะรับบทคู่แข่ง เล่นเกม พร้อมนำเสนอสิทธิพิเศษส่วนลด เติมเกม gaming และใน อี พี ที่ สี่ แวมไพร์งับงับ นายรับบทแวมไพร์เข้าหาใบเฟิร์นในห้อง ถ่ายทอดสิทธิประโยชน์ แลกสิทธิพิเศษ จากร้านอาหารชื่อดังมากมายผ่านแอป True ไอ ดี และ ดี แท็ก App และ อี พี สุดท้าย Better Together บทสรุปของพหุจักรวาล หรือ Multiverse ภาพย้อนกลับไปถึงทุกๆโมเมนต์ ที่นายมีอะไรจะบอกใบเฟิร์น ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ซึ่งแฟนๆ จะต้องติดตามชมว่าสุดท้ายจะจบอย่างไร สามารถรับชมโฆษณาได้ทางช่อง True ห้า จี ทาง YouTube Channel ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ